วันนี้เราอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียม automatic แฟชั่นครับ อย่าง Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่ รายละเอียด detail จะมีความน่าสนใจยังไงนั้นไปชมกันครับ ต้องบอกเลยครับว่าเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่ตัวนี้นั้น ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ครับ นี่ไม่ใช่รถโฉมใหม่ แต่ว่าเป็นรถที่ถูกพัฒนามาถึง generation ล่าสุดก็เป็นปีที่ 12 ครับ จะเห็นได้จากรูปลักษณ์มีความหรูหราพรีเมียม ในลุคที่ออกแบบมาแบบ European style ครับ เห็นได้จากความโดดเด่นจากข้างหน้าครับ มีความเส้นสาย ถูกออกแบบให้เล็กลงลดความเทอะทะออกไปครับ อย่างดูได้ว่าเส้นสายรถดูได้จากทางหน้ารถนะครับ ตรงนี้ไฟเป็นรูปลายหยดน้ำจากใน gen ก่อนๆจะมีความขนาดค่อนข้างใหญ่มากกว่านี้นะครับ จากด้านหน้าครับไฟเป็น Full LED อย่างนี้มีโลโก้คำว่า Grand Filano ค่อนข้างโดดเด่นตรงนี้ส่องสว่างชัดเจน ถัดลงมาบริเวณบังโคลนตรงนี้เห็นได้ชัดเลยครับ มีโลโก้รูปส้อมเสียงของ Yamaha ถูกแบ่งครับ จากบริเวณบังโคลนตรงนี้มีแบตฝั่งนี้เขียนว่า Grand Filano เป็นสีดำนะ รถมันก็จะได้ความเป็นหรูหราพรีเมียมเพิ่มเติม แล้วก็ทั้งสองฝั่งของบังโคลนที่ถูกฝังลงไป อันนี้ก็เป็นการตกแต่งสไตล์ European นะ ก็คือ ฝังไฟเลี้ยว ไปที่บังโคลนรถเลย แทนที่ปกติจะอยู่ตามบริเวณข้างๆของแฮนด์รถก็ถูกฝังลงมา อย่างที่เราเห็นว่าก็คือรถ automatic ในยุคนี้มักจะฝังไฟเลี้ยวทั้งสองข้างไว้บริเวณของบังโคลนรถ ผมมองว่าสวยดีเพราะว่าใน gen ก่อนๆมันอาจจะใหญ่กว่านี้ ใน gen ปัจจุบันล่าสุดเขาลดดีไซน์ให้มีความสว่างมากยิ่งขึ้น แต่ว่ายังคงไว้ด้วยเอกลักษณ์นี่ เล่นสี detail ลงมาแล้วส่วนบริเวณตรงกลางตรงนี้เป็นเส้นสายเลยครับ ก็เป็น daytime พอคุณสตาร์ทก็จะมีไฟสีขาวส่องสว่างนะ คือถ้าอย่างกลางแดดเนี่ยสีมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเห็นได้ชัด แต่ว่าถ้าเกิดเวลาขับผ่านอุโมงค์หรือบริเวณที่แดดร่มลมตกอ่ะก็จะค่อนข้างเห็นเป็นแสงสีขาวชัดเจนตรงนี้ ถัดจากช่วงไฟ daytime ลงมาครับก็จะเป็นบังโคลนล่างตรงนี้นี่เห็นไหมจะมีเป็นสติกเกอร์นะเขียนว่า ABS เพราะอันนี้เป็นในรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ไล่เรียงล้อลงมา ตรงนี้คุณจะได้เป็นยางขนาดล้อ 12 นิ้วนะ ด้วยยาง 110/70 ทั้งหน้าและหลัง ส่วนในส่วนล้อหน้าเนี่ยแน่นอนว่าเป็นดิสเบรกในส่วนล้อหลังก็จะเป็นดรัมเบรกช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็น telescopic และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจได้เลยในเรื่องของระบบเบรกแบบ ABS เพราะว่า 1 คือด้วยล้อ 12 เนี่ยมีความขนาดใหญ่เกาะถนนได้ดีมากขึ้น แล้วได้ระบบเบรก ABS ในการใช้งานทุกวันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามั่นใจได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ มาดูกันต่อครับที่บริเวณเรือนไมล์นี่ผมนั่งให้ดูตรงนี้เลย ฝั่งซ้ายมือก็เป็นนี่ประกับซ้ายประกับขวานะ ฝั่งซ้ายไฟสูงไฟต่ำตรงนี้ ไฟเลี้ยว แล้วก็กดแตร อันนี้คนไทย Asian เราจะ คุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มี detail นิดนึงเขาก็โชว์ให้ขีดนิดนึงว่า Blue Core Hybrid เดี๋ยวเราจะพูดในส่วนต่อไปนี่ก็คือขุมกำลังเครื่องยนต์ของ Yamaha Grand Filano Hybrid ตรงนี้ครับผม มาที่ฝั่งขวาตรงนี้มี Start Stop เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในความประหยัดน้ำมันในการใช้งานในเมือง แต่สำหรับส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นผมผมจะปิด เพราะว่ากรุงเทพอะรถค่อนข้างติด แล้วสี่แยกเราเยอะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะรำคาญ แต่บางคนก็อาจจะชอบ อันนี้ก็แล้วแต่ ถัดลงมาก็เป็นปุ่ม Start ครับ นี่เลยกำเบรกแล้ว Start อย่างนี้ แน่นอนว่าก่อน Start กุญแจเป็นแบบ keyless ในรุ่นนี้ บิดแบบเตาแก๊สอย่างที่เราคุ้นกัน และนี่ก็คือไฮไลท์ของ Yamaha Grand Filano เพราะว่าตรงนี้ 1เขามีฟังก์ชันพอคุณบิด Start ใช่ไหม มันจะมี 2 ฟังก์ชันก็คือเปิดถังน้ำมันตรงนี้กับฝั่งใต้เบาะตรงนี้ได้ เป็น overall ในการควบคุมอยู่ตรงที่ keyless ตรงนี้เลยมาดูที่หน้าเรือนไมล์กันนิดนึงครับผม ที่หน้าเรือนไมล์เป็น Full LED แล้วก็ตรงนี้เป็น TFT ด้วยนะ ก็คือเขาจะแบ่ง 2 ส่วน ฝั่งข้างบนก็คือมีสถานะบอก ABS ไฟเครื่องยนต์เวลาคุณเปิดสตาร์ทไฟจะมีสีส้มมาตรงนี้ แล้วก็จะมีการบอกเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมตรงมาเรือนไมล์ตรงนี้ก็เป็นรอบความเร็วของเราจริงๆ ก็นี่0 กิโลเมตรมองเห็นชัดเจนเนี่ยแดดหนาๆจัดๆเลยนะ เป็นสีขาวดำผมก็มองได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ถัดมาตรงนี้เขาจะมีปุ่มเดียวไม่วุ่นวายนะ แม้จะเป็นในโฉมปัจจุบัน ก็คือจะมีค่าบอกค่าเอเวอเรสค่าแบตเตอรี่ ค่าทริปตัวรถนี่เซตระยะในปุ่มเดียว ก็คือถ้าเกิดอยู่ที่หน้าทริปเต็มอ่ะแล้วคุณอยากจะเซตนาฬิกาหลายคนไม่รู้ก็คือ คุณกดค้างได้เลยตั้งแต่ที่หน้าที่เป็น ระยะกิโลรวมนะ แต่ถ้าไปทริปคุณก็ต้องเลื่อนไปทริปแล้วค่อยกดค้าง จริง ๆ ใช้งานไม่ยากตรงนี้ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ โดยทั่วไปค่อนข้างโอเคนี่ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตรงนี้ และตรงนี้ก็ค่อนข้างแน่นหนา บางคนก็ชอบ ถ้าวัยรุ่นก็แล้วแต่บางคนเขาจะไปติดกระจกปลายหงปลายแฮนด์อันนั้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปอ่ะผมว่าแน่นหนานะ ขี่เวลาตกถนนสั่นๆแรงๆอ่ะมันจะไม่เลื่อน บางรุ่นหลาย ๆ รุ่น อันนี้อาจจะอยู่ที่ถ้าใช้ไปนานๆอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเนี่ยค่อนข้างหมุนแน่นเลย มันไม่สั่นสะเทือนแน่นอนเวลาเราเจอเนี้ยแล้วต้องมาคอยแบบกังวลว่าแม่งกระจกแม่งเลื่อนอีกแล้ว แล้วก็ไล่ลงมาครับผมจากเห็น position ในการนั่งนะ floorboard ตรงนี้ค่อนข้างพอดีกับรองเท้า ผมไซส์รองเท้า 42 นะ ก็มาตรฐานผู้ชายแหละ เวลาเรานั่งจริง ๆ มันจะไม่ได้นั่งหลังตรงอย่างนี้หรอก มันก็ต้องเลื่อนแล้วขาก็ขยับไม่ได้กว้างมากนะ แต่ก็พอที่จะวางที่จะเก็บของ ถามว่าทำไมพอที่จะวางที่จะเก็บของได้ เพราะตรงนี้ รถสกูตเตอร์อ่ะ อันนี้แทบจะกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้วสำหรับ ที่เกี่ยวของด้านล่าง อันนี้เป็นพลาสติกนะ แต่ก็ค่อนข้างแน่นหนา แล้วก็แยกส่วนมาให้เวลาเราเกี่ยวของเราจะได้ใส่เกี่ยวเข้าไปและอันนี้มันปิด เวลาสั่นเวลาอะไรมันจะได้ไม่หลุดค่อนข้างแน่นหนา แต่ว่าใครจะไปแต่งจะเป็นอะไรก็ อันนั้นก็เรื่องของคุณ ผมมองว่าอุปกรณ์พื้นฐานที่เขามีมาให้ค่อนข้าง ครบถ้วนลงตัว มีรูเล็กๆ เสริมมานิดนึง ไม่ได้เยอะไม่ได้มาก พอจะยัดน้ำขวดเข้าไป แต่แบบถ้าใส่น้ำขวดลงไปอ่ะมันจะไม่ได้ใส่ตรงแบบวางเปาะพอดีนะ ขวดอาจจะบี้นิดนึง มองว่าจริงๆ เอาไว้เป็นใส่เก็บอะไรที่ฉุกเฉินดีกว่า อย่างเช่นถุงมือหรืออะไรเฉพาะบางครั้งเพราะมันไม่ได้มีฝาปิดอะไรตรงนั้นครับผม และนี่คือฟังก์ชันไฮไลท์ของ Grand Filano Hybrid เลยครับ กับฝาถังน้ำมัน โดยที่คุณไม่ต้องลงจากรถไปเปิดทำง่ายๆ เพียงปลายนิ้วครับ นี่เลยคุณก็เลื่อนมาที่ คำว่า Open นะ แล้วก็กดนี่ Fuel ตรงนี้ข้างบนทีเดียว ปั้ง แม่งออกมาเลย การที่ออกมาอย่างนี้ข้อดีคือ 1 นอกจากจะเติมง่ายโดยที่คุณไม่ต้องลงรถ 2 ผมมองว่าในรถบางรุ่น คุณเปิดฝาถังน้ำมันแล้ว ยังจะต้องมาบิดหมุนเปิดอีกรอบ ไปหาที่วงที่วางให้มีความวุ่นวาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันไฮไลท์อเนกประสงค์ของเขาเลย และในส่วนถัดมาครับสำหรับรถสกูตเตอร์ automatic ในยุคนี้ ฟังก์ชันบริเวณของเก็บเบาะสำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid นี้ก็เช่นเดียวกันคำว่า Seat แล้วก็กดเปิดมาครับ ใต้เบาะขนาดกว้าง 27 ลิตร ข้อดีคือ มีไฟ LED เล็กๆ มาด้วย บางคนบอกว่าใช้จริงอาจจะไม่เห็นผลประโยชน์ เพราะว่าขี่เช้ากับเย็นมันไม่ค่อยได้ใช้ แต่คุณอย่าลืมครับ เราไม่ต้องรอให้มืดบางสถานการณ์ คุณขี่รถคุณเป็นนักศึกษา ขี่รถเข้าไปบริเวณใต้ตึก หยิบของเดี๋ยวนี้ก็มืดหมดแล้วครับ หรือขับไปตามห้าง มีดีกว่าไม่มี ตรงนี้ผมว่ามันเป็น detail ที่เขาใส่มาที่จริงอะยามาฮ่าเขาใส่มาแบรนด์แรก ๆ เลยนะ ถ้าที่ผมเห็นในเรื่องของไฟ LED ใต้เบาะตรงนี้ ตรงนี้แม้จะดึงออกไม่ได้ความกว้างขนาด 27 ลิตร ถามว่ากว้างพอจะเก็บหมวกเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหมวกไซส์ครึ่งใบค่อนๆไปทางครึ่งอย่างเงี้ยคุณเก็บได้เลย 2 ใบ เต็มๆ แต่ถ้าเป็นหมวกเต็มใบ ผมบอกได้เลยว่าด้านหน้าอาจจะได้ใบเดียว ที่ไม่ใช่หมวกที่มี ram air หมวกที่เป็นสไตล์ racing วัยรุ่นนะ อันนั้นอาจจะติด เพราะบริเวณด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะมีช่องในส่วนที่เป็นติดกับเครื่องยนต์นิดนึง ตรงเนี้ยอาจจะมีช่องเก็บแบตตรงเนี้ยมันจะไม่ได้วางราบเรียบไปเลยใน 27 ลิตรตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นถ้าแนะนำไปส่งลูกหมวกครึ่งใบเนี่ยสบาย แต่ถ้าหมวกเต็มใบก็ 1 ใบกับอีกครึ่งใบเนี่ยอาจจะโอเค ก็คือเก็บของได้มั่นใจตรงนี้มี detail เล็กๆบอกเหมือนที่ผมเคยชอบพูดก็คือ คุณไม่รู้ว่ารถคุณเติมลมอะไร ใต้เบาะความใส่ใจตรงนี้มีมาให้นั่งหนึ่งคนนี่เติมเท่าไหร่ ตรงนี้ PSI 29 33 นั่ง 2 คนเติมเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็น detail น่ารักที่ Yamaha Grand Filano Hybrid ให้มาครับ ตรงด้านหน้านี่ความอเนกประสงค์ก็แขวนหมวกได้อีก 2 ใบ เพราะฉะนั้นจริงๆ คุณไม่ต้อง worry ว่าจะต้องยัดหมวกได้ 2 ใบนะบางครั้ง เพราะว่าชีวิตจริงเราไม่ได้ใช้อย่างนั้นทุกวัน แต่แขวนหมวกเก็บไปห้าง 1 ใบเต็มกับเก็บของได้อีกค่อนข้างเยอะ ผมว่าลงตัวครับสำหรับช่องอเนกประสงค์เก็บเบาะของ Yamaha Grand Filano ครับ แน่นอนครับว่าเป็นรถความอเนกประสงค์ที่ต้องมีคนซ้อน นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในรถสกูตเตอร์หลาย ๆ รุ่นนะสำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid ครับ แน่นอนพักเท้าคนซ้อน เปิดออกมาเลย ไม่ต้องกดอะไรให้วุ่นวาย ง้างออกมา นั่นหมายความว่าเวลาคุณขึ้นซ้อนนะ ผู้หญิงจริง ๆ คุณใช้แค่เท้าสะกิดอะ ปึ๊กออกมามือไม่ต้องเลอะ วิธีเก็บง่ายครับ อันนี้ใช้มือให้ดูก่อนนะ แก๊ก เขาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนขึ้นมา มันจะไม่ได้เต็มปิดตรงนี้นะ แต่มันก็จะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะค้างอยู่แล้ว มันจะไม่ไหล ภาษาบ้านๆจริงๆ คุณลงมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บคุณก็ตบขา อยู่ครับ วัยรุ่นจะไปแต่งเป็นซี่เดียว เพื่อกันล้มกันลื่นอันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่เพราะของเดิมเขาก็เป็นแผ่นยางในการวางเท้ามี space ค่อนข้างพอสมควรแหละ และตรงนี้detail อย่างนิดนึงคือผมนำรถไปใช้ให้แฟนซ้อนมา หลายๆ คนมักจะบ่นกับ Yamaha Grand Filano ว่า เฮ้ย มันดูอวบอ้วน เวลาวางขาจริงๆอ่ะ แม่งขาค่อนข้างฉีกหรือเปล่า ในโฉมปัจจุบันอ่ะ ถ้าคุณสังเกต detail นะ คือนี่เขามีการเล่นเส้นสาย ลายเส้นสามมิติสองคลิปให้ดูรู้สึกว่ารถยังมีมิติของความเป็นสกูตเตอร์ สไตล์ยุโรปอยู่ แต่ว่า เขาแคบเล็กลงมา ถามว่าแคบเล็กลงมา เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะการวางเท้าแทบไม่ต่างจากสกูตเตอร์ปกติเลย ไม่ต้องฉีกขา แล้วก็ลงมารับกับตรงนี้ แค่นั้นเอง อ่ะ ผมขึ้นให้ดูเดี๋ยวจะงง โดยความหมายก็คือ มันไม่ได้ ขามันไม่ได้แบะเหมือนที่เรากังวลว่าผู้หญิงบางคนนั่งแล้วขามันจะแบะลงมา แทบจะวางปกติ เพราะเวลาเรานั่งจริงๆอ่ะ มันไม่ได้นั่งสุดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้นั่งอย่างนี้ เราก็แค่นั่งปกติ มันไม่ได้วางเท้าห่างสักเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กขาสั้นๆ ไม่ได้สูงมาก อันเนี้ยผมก็มองว่า ต่อให้เป็นรถหลาย ๆ รุ่นยังไงก็อาจจะต้องใช้มิติของการวางเท้ามากกว่าปกติอยู่ดีครับผม ไปดูต่อเลย ขุมกำลังเครื่องยนต์ของ Yamaha Grand Filano Hybrid ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องไฮบริดตรงนี้ครับ ขุมกำลัง 125 cc Blue Core Hybrid นะครับเขาเคลมไว้ที่ 62.5 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม แน่นอนว่าถามว่า Blue Core Hybrid ตรงนี้มีเครื่องส่วนไหนมาก็คือ เราได้ในส่วนของ Motor Generator มาช่วยในรอบกำลังการผลิตกำลังในตั้งแต่รอบต่ำคุณสตาร์ทตรงนี้ก็ช่วยปั่น เพราะฉะนั้น 1 คือมันจะมี 2 ส่วน ผมมองว่า 1 คือคุณได้เครื่องที่ประหยัด Blue Core Hybrid คุณได้เครื่องที่ประหยัดเป็น Blue Core Hybrid เนี่ยเขาไม่ใช่ gen แรก เพราะฉะนั้น gen ปัจจุบันนะค่อนข้างการันตีได้สำหรับเครื่องกำลังขุมเครื่องนี้ และคุณมี start stop รถถูกใช้งานได้ทุกวันการประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นหนึ่งจุดหลักสำคัญที่ Yamaha Grand Filano Hybrid มีให้คุณใช้รถได้ทุกวันครับผม มากันที่ในส่วนท้ายของ Yamaha Grand Filano Hybrid คันนี้ครับ ตรงนี้ที่จับไฟที่จับด้านท้าย เป็นงานเหล็กอย่างดีนะ ค่อนข้างแน่นหนา สีรับเข้ากับตัวรถครับ เพราะว่าเขาให้เป็นสีดำตรงนี้ก็คือเล่นขีดลายกับตัวรถที่เป็นสีเงิน ด้านถัดลงมาก็เป็นไฟท้ายสไตล์รูปหยดน้ำตรงนี้ ผมว่าสีค่อนข้างโดดเด่นเลยนะ เพราะว่าเขามีการลดดีไซน์ลงมาเรื่อยๆ ถ้าคุณสังเกตจาก Grand Filano ตั้งแต่ gen แรกๆอ่ะมันจะมีความค่อนข้างป้านและใหญ่มากกว่านี้นิดนึง รวมไปถึงไฟเลี้ยวทั้งสองข้างที่ถูกฝังอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม จะเล็กๆ รับกับคำนี่ Grand Filano Hybrid ตรงนี้โลโก้ มันจะเล็กลงเหมือนที่ผมพูดทางด้านหน้า เป็นการลดดีไซน์ แต่เพิ่มไปด้วยมิติ แล้วก็ความส่องสว่างในการใช้งานรับกับยุคสมัยในปัจจุบันครับผม แน่นอนว่าสำหรับการขับขี่ของ Yamaha Grand Filano Hybrid ครับ ผมใช้อยู่สักระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ด้วยกันหนึ่งคือใช้ชีวิตทุกวันเลยเช้าไปซื้อกับข้าว ตอนบ่ายมีไปส่งแฟนทำผมบ้าง อย่างที่ผมเล่าเรื่องการซ้อนรถให้ฟังในการขับขี่ ออกจากบ้านที่บริเวณแถวกรุงเทพกรีฑาระยะค่อนข้างตรงครับ ขับทางยาวๆเนี่ยสัก 80-90 ทำเวลาได้ค่อนข้างดี ไม่ต่างจาก automatic ทั่วไปที่คุณใช้งาน คุณจะมั่นใจได้ เพราะรถคันนี้ให้ในเรื่องของระบบเบรกแบบ ABS มา การได้ระบบเบรกที่ดีเข้ามาทางด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็นดรัมช่วยกระจายแรงเบรกได้อย่างเป็นอย่างดี ช่วงล่าง telescopic แม้ด้านหลังจะเป็นหลังเดียว กับการใช้งานซ้อน 2 ในชีวิตประจำวันไม่ได้มีปัญหาครับ อัตราเร่งให้มาเป็นที่น่าพอใจ 60 70 80 บิดไหลไปเลย ยาวๆ ตรงนี้ไม่น่าต้องห่วง ขนาดผมน้ำหนักประมาณ 90 นะ ก็ทำความเร็วที่จริงอะไมล์ไปถึง 100 นะ แล้วก็อาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยแต่อาจจะตันแล้วสำหรับใครที่ตัวเบาๆ ก็ค่อนข้างไม่มีปัญหาพุ่งดีติดมือครับผมสำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่นะครับ มาด้วยกันใน 2 รุ่นย่อยครับสำหรับรุ่นนี้ที่ผมนำมาให้คุณดูเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น ABS version นะ มากับด้วยราคา 68,200 บาท และอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับ Standard Version ครับ ก็จะได้สีสันที่แตกต่างกันออกไปครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณชอบมาด้วยราคา 63,700 บาทสำหรับส่วนต่างตรงนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหา Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับ ตอนนี้ก็สามารถหาได้ที่ศูนย์บริการ Yamaha ทั่วประเทศครับ แน่นอนว่าให้การ warranty มากถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรครับ ตรงนี้ทำให้คุณมั่นใจได้มากกว่าในการเลือกรถจักรยานยนต์ในการใช้งานครับผม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ครับ ทั้ง Facebook และก็ YouTube ยังไงชอบหรือไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์บอกให้ผมทราบด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันครับ